ทะเลบัน บึงน้ำจืดขนาดใหญ่ในจังหวัดสตูล มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ โอบล้อมด้วยป่าดงดิบและป่าเบญจพรรณ จึงมีระบบนิเวศที่มีลักษณะเฉพาะตัว ตามชายน้ำหนาแน่นไปด้วยพันไม้เช่นต้นบากง ในขณะที่เรือนยอดของต้นไม้ เป็นที่ใช้ชีวิตของบรรดาลิงแสม ชะนีมือขาว และค่างแว่น บนพื้นดินที่ปกคลุมด้วยเศษใบไม้ เป็นถิ่นอาศัยของเต่าบกสัตว์หายาก เช่นเต่าจัก และเต่าหับ และยามเมื่อความมืดปกคลุมบึงน้ำแห่งนี้ ก็เป็นเวลาของนักดนตรีเจ้าถิ่น นั่นคือกบวาก กบที่มีเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งอาศัยอยู่ในทะเลบันมากที่สุด สังคมพืชและสัตว์ที่ทะเลบัน แสดงถึงความมหัศจรรย์ของความหลากหลายทางชีวภาพ ของผืนป่าแดนใต้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงติดตามด้วยความห่วงใยในผืนป่าภาคใต้ ด้วยเป็นแหล่งอาศัยของพันไม้ พันธุ์สัตว์หายาก และเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารสำคัญเช่น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างจังหวัดสงขลา เป็นแหล่งต้นน้ำที่ไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลา หล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรรมนับแสนไร่ ป่าบลาหลาจังหวัดนราธิวาสยะลา เป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำสายบุรี แม่น้ำปัตตานี และแม่น้ำโกลก ราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่า สวนป่าพระนามาภิไธยภาคใต้ เพื่อสนองพระราชปณิธาน ได้มีการรวมพื้นที่อนุรักษ์หลายแห่งเข้าด้วยกัน พื้นที่โครงการส่วนที่หนึ่งสงขลาสตูล ครอบคลุมอุทยานแห่งชาติทะเลบัน และเขตป่าสงวนแห่งชาติหัวกระหมิงในจังหวัดสตูล ผนวกกับพื้นที่อนุรักษ์ในจังหวัดสงขลา คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้าง เขตวนอุทยานแห่งชาติน้ำตกบริพัตร และเขตป่าสงวนแห่งชาติวังผาเขาแก้ว พื้นที่โครงการส่วนที่สองนราธิวาสยะลา ครอบคลุมพื้นที่ป่าในอำเภอศรีสาคร จะแนะ สุขิริน และแว้ง จังหวัดนราธิวาส และอำเภอเบตง ทานโต บันนังสตา จังหวัดยะลา จุดเด่นที่สุดคือป่าบาลาฮาลา ป่าดิบชื้นผืนใหญ่ ต่อเนื่องสองจังหวัด คือนราธิวาสและยะลา มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยพันไม้ต่างๆ เป็นถิ่นของนกหายาก เช่นตระกูลนกเงือก และผืนป่าแห่งนี้ยังเป็นถิ่นอาศัยของชนเผ่าซาไก่ ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองภาคใต้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรสภาพป่าหลายครั้ง พระราชทานความช่วยเหลือด้านเกษตรกรรมและศิลปาชีพแก่ราษฎร เพื่อให้พวกเขาเลี้ยงตัวเองได้และช่วยดูแลรักษาป่า พระบารมีจะเป็นพลังสำคัญในการคุ้มป่าแห่งดินแดนใต้ไว้ เพื่ออนุรักษ์ความหลากหลายของพืชและสัตว์ ตลอดจนรักษาแหล่งต้นน้ำลำธาร สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แผ่นดินไทยสืบไป